สวัสดีครับ มื้อนี้มาอีกแล้วนะครับ มื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้แบบสบายๆตามใจฉันนะจ๊ะ เราเริ่มจากเอาหน่อไม้ดิบนะครับ มาทำการต้มให้มันจืดนะครับ หน่อไม้มันจะมีความขมของมันอยู่ เราก็ต้มให้มันจืดนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดเครื่องแกงของหน่อไม้นะครับ อุปกรณ์เครื่องปรุงก็คือมีพริกนะครับ อันนี้คือพริกแดง บางคนก็สิใส่พริกสวนหรือพริกที่เราชอบนะครับ แล้วก็ข้าวเบื่อนะครับ เฮ็ดจากข้าวเหนียวแช่น้ำนะครับ ข้าวสารเฮานี่แหละนะครับ แช่น้ำ แล้วก็มีใบยะนาง ใบยะนางก็ล้างซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำการขยี้เอาน้ำมันนะครับ อันนี้คือผักสะแงะนะครับ ผักสะแงะก็คือเป็นพืชสมุนไพรทางภาคอีสานนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมแบบฉุนๆ กลิ่นแบบคิ้วๆเหม็นเขียวนะครับ แล้วก็อันนี้มีบวบ แล้วก็ผักขานะครับ บางคนมักใส่หลายครับ ผักขาหรือว่าผักเหม็น ผักเน่า ผักชะอม แล้วแต่คนสิเอิ้นนะครับ ก็ใส่บวบเข้าไป มีบวบนะครับ ไผมักผักหยังก็ใส่ไปครับ อันนี้ผักอีตู่นะครับ ไผมักใส่หลายก็เด็ดมาใส่หลายๆครับ อันนี้คือผักอีตู่หรือแมงลัก ผักอีตู่ในภาคอีสานนะครับ อันนี้ก็ต้มน้ำหน่อไม้ให้มันจืดนะครับ ให้มันสุกแล้วก็ทำการยองยานางนะครับ อันนี้คือเฮาสิใช้วิธีในการใช้มือขยี้นะครับ ขยี้ยานางให้มันมีน้ำ คั้นเอาน้ำมันนะครับ บางคนก็สิใช้ในการตำหรือว่าปั่นหรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่ถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้เฮาสิใช้มือในการขยี้เอาน้ำยานางนะครับ ยานางนี่เฮาล้างซะก่อน แล้วก็มือเฮานี่ก็ล้างซะก่อนนะครับ แล้วก็มาขยี้เอาน้ำยานางที่มันเป็นน้ำสีเขียวๆนะครับ ถ้ายานางมันเข้มข้นหลายมันก็สิมีความเหนียวของน้ำมันออกมานะครับ ถ้าคนบ่มักว่ามันเข้มข้นเกินไปก็เฮาก็เติมน้ำเข้าไปได้ในทีหลังนะครับ เฮาก็คั้นเอา ค่อยๆคั้นเอานะครับ ไผถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นนะครับ บางคนสิตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่ไปนำหน่อไม้ แล้วก็ค่อยเติมน้ำทีหลังนะก็ได้ครับ อันนั้นคือเป็นแล้วแต่สูตรของท่านนะครับ แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละบุคคลเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามความที่เฮาชอบ คิดว่าอันใดมันแซ่บก็เฮ็ดไปนะครับ มันเป็นแบบฉบับของแต่ละบุคคลเนาะ <laughs> เฮาก็ตามนั้นเลย ใช้เวลาขยี้พอสมควรจนกว่าเฮาสิพอใจกับน้ำยานางที่เฮาสิใช้ในการเฮ็ดน้ำแกงนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ แล้ว เราก็มาทำการ เอาหน่อไม้ที่ต้มจืดแล้วนะ มาล้างน้ำขมออกนะครับ บางคนสิเทน้ำออก แล้วก็ใส่น้ำใหม่เข้าไปเลยก็ได้ครับ อันนี้คือเราตักแยกออกมา เพื่อล้างน้ำขม ของยานางโดยการใส่น้ำใหม่เข้าไปนะครับ ใส่น้ำใหม่เข้าไป บางคนอาจสิบีบ หน่อไม้ แล้วก็มาใส่หม้อเลยก็ได้ครับ อันนี้คือ แบบล้างน้ำนะครับ เราก็ สิทำการ แยกเนื้อหน่อไม้ ใส่หม้อนะครับ ส่วนที่เป็นน้ำขมนะเราก็จะ เอาถิ่มนะครับ มันสิบ่ได้ ใส่น้ำเก่าของมันนะครับ ส่วนบางคนสิใส่น้ำยานางก่อนจั่งมาใส่หน่อไม้ทีหลังนะก็อันนั้นก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าท่านสะดวกแบบนั้นก็สามารถเฮ็ดได้ อันก็เครื่องแกงของมันก็คือมี ข้าวเบื่อนะครับ ข้าวเบื่อนี่เฮ็ดจากข้าวเหนียวแช่น้ำนะครับ อาจสิแช่ไว้จัก 3-4 ชั่วโมงให้มันอ่อน หรือสิแช่ไว้นานกว่านั้นก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละบุคคลนะครับ เราก็ใส่ตามที่เราต้องการว่าเราใส่น้อยใส่หลายนะครับ ถ้าใส่หลายเราก็สิได้น้ำแกงหน่อไม้ที่เข้มข้นเข้าไปอีกนะครับ เราก็ทำการตำให้มันละเอียดนะครับ ตำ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 โขกโขกโขก แล้วก็ ตำพริกเข้าไปนะครับ ใส่พริก ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับ อันนี้คือ บ่ได้กินเผ็ดนะครับ ก็เลยใส่ส่ำนี้ ก็สิได้เป็นก้อนแบบนี้นะครับ ส่วนผู้ใดสิ ละลายก้อนข้าวเบื่อนี่กับ น้ำยานางก่อนมาใส่หม้อนี่ก็ได้คือกันนะครับ แล้วแต่ท่านสะดวก อันนี้คือเราเฮ็ดให้เห็นว่า มันเป็นก้อนแบบนี้แล้วก็มาละลาย น้ำยานางทีหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยานางที่เรา คั้นไว้นะครับ เราก็มาละลายอยู่ใน หม้อของเรานะครับ เราต้องละลายให้มันแตกนะครับ มันบ่แตกแล้วมันจะ เป็นก้อนอยู่ก้นหม้อแล้วมันก็สิเฮ็ดให้ไหม้หม้อนะครับ เราก็ต้องขยันคนนิดนึง ขะลนบ่ให้มัน ไปกองอยู่ก้นหม้อนะครับ ข้าวเบื่อน่ะ มันจะมีส่วนผสมของข้าวเหนียว มันจะเฮ็ดให้ความเข้มข้น มีหลายนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้น้ำแกงหน่อไม้หลายๆ หรือว่าบ่ให้มัน ข้นเกินไป เราก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปก็ได้นะครับ อันนี้คือรอให้มันเดือดจักหน่อย เราก็สิใส่เครื่อง ปรุงอย่างอื่นที่เรามักนะครับ ที่เราชอบพวกผัก พวกบวบ พวกเห็ดต่างๆนะครับ อันนี้ก็เตรียมบวบมาไว้นะครับ มันเดือดนิดนึง เรามักบวบหลาย เราก็ใส่บวบเข้าไปนะครับ อันนี้บวบมันอ่อนอยู่ เราก็เลยบ่ได้ปอกเปลือกนะครับ ถ้าแม่นว่าบวบมันสีแก่ๆเนี่ย เราก็ค่อยปอกเปลือกสีเขียวน่ะออกนะครับ อันนี้ก็ท่าให้มันเดือดจักหน่อย แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงในลำดับต่อไปนะครับ รอให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนนะครับ อันนี้คือต่อไปก็สิใส่เห็ดปวกไก่น้อยที่เราเตรียมไว้ที่เราหาไว้นะครับ อันนี้เห็ดปวกไก่น้อยนี่ เรานึ่งไว้นะครับ เราก็เลยเอาออกมาเฮ็ดกินในยามที่เราสิใช้เฮ็ดกินนะครับ เห็ดปวกไก่น้อยนี่มันหลายยามที่มันออกนะครับ เราก็เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้นะครับ นึ่งไว้ใส่ตู้เย็นใส่ถุงไว้ แล้วก็ถึงเวลาสิกินก็เอาออกมาประกอบอาหารนะครับ เห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดฟาง เห็ดหยังถ้ามันหลายนะครับ เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็มันเป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะให้เรากินได้นานๆนะครับ อันนี้ก็ปลาแดกนะครับ บางคนสิใส่เป็นตอนหรือสิใส่เฉพาะเป็นน้ำนะก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันสิมีปลาแดกแบบใส่เนื้อมันนิดนึงครับ ใส่ตอนมันนิดนึงนะครับ บางคนก็ย้านก้างก็ใส่ตะแกรงกรองนะครับ อันนี้เราสิกรองอยู่ในหม้อเลยนะครับ เราสิเฮ็ดแบบสบายๆของเรานะครับ เราก็สิจุ่มบ่แม่นจุ่มเบิดนะครับ เราก็สิให้น้ำร้อนอยู่ในหม้อน่ะไหลผ่านเนื้อปลาแดกแล้วเราต้องตักไอ้ก้างออกทีหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักขานะครับ บางคนก็เอิ้นผักเน่านะครับ เรามักหลายเราก็ใส่หลาย เรามักน้อยก็ใส่ตามความชอบนะครับ บางคนก็แพ้นะครับ ก็แพ้ผักขาก็บ่ต้องใส่ครับ มันแล้วแต่เราสิใช้ประโยชน์ของมันนะครับ มันก็เป็นพืชสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับ ในการใส่แกงในภาคอีสาน มันสิเน้นผักต่างๆทั้งหลายแหล่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักอีตู ผักคุณตู ผักแมงลักนะครับ แมงลัก ผักอีตูอีสาน เป็นพืชสมุนไพรอย่างหนึ่ง บางคนก็ใส่ผักสะแงะเพิ่มเสริมเข้าไปนะครับ นี่ผักสะแงะครับ บางคนก็ไปใส่กับตำบักถั่วผักสะแงะ มันเป็นผักในภาคอีสาน กลิ่นจะออกฉุนๆ บ่แม่นฉุนๆครับ มันจะออกเหม็นเขียว หอมแบบเขียวๆนะครับ บางคนก็มัก บางคนก็บ่มัก ก็ใส่ตามความชอบของแต่ละบุคคลนะครับเนาะ เฮาก็ได้หน่อไม้ที่เฮาเอามาแกงแบบตามใจเจ้าของนะครับ ลำดับต่อไปเฮาก็ต้องคนผักกับหน่อไม้ให้มันกระจาย ให้มันเข้ากันก่อนนะครับ ถึงเวลาเฮาก็ตักมากิน ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนะครับ สำหรับแกงหน่อไม้แบบตามใจฉันกะสิเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านอื่นสิแกงแบบตามใจท่านกะ อันนี้กะสามารถเฮ็ดได้ตามใจท่านนะครับ มันบ่มีสูตรตายตัวนะครับ แล้วแต่เฮาสิแกงแบบที่เฮาชอบ เฮาสิเฮ็ดแบบใดเฮาก็เฮ็ดได้คือกันนะครับ อันนี้ก็สามารถเฮ็ดกินได้หลายมื้อนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้ ถึงเวลาก็ออกมาอุ่นกินนะครับ อันนี้คือแกงหน่อไม้ที่เฮาเฮ็ดแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ